วันนี้นะคะพี่เบิ้มสั่งของมาเป็นชั้นวางของนะคะ แบบตามซอกอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยสมมติว่าอันนี้มันอยู่ข้างตู้เย็นใช่ไหมอะเราก็วางไปแบบพื้นที่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็วางของได้แบบ เยอะอยู่อะสั่งมาหลายอันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ประกอบนะคะ อันนี้ทำไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะคะว่า มันไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่า เราทำไว้แล้วนะคะ เราก็จะมา ประกอบ นะคะ นี่เราก็จะ ปักลงไปแบบนี้นะคะ เสียงเหมือนจะแตกเลยว่ะ ฮึบ ได้แล้วนะคะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ฮึบ เราตอกอีกทีนึง โอเค อันนี้อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาชั้นที่สอง เราก็จะปักลงไป แบบนี้ เฟิบ เฟิบ โอเค ค่อยๆไป กันทั้งสี่ด้าน ชั้นที่สองสนิทแล้วนะคะ ต่อมา ว่าชั้นที่สาม โอเค มา เหมือนเดิมค่ะ มันค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ ต้องหาแบบค้อนยางแบบนี้มาตอก อันหนึ่ง แบบ อึ๊บ ได้แล้วนะคะ อันนี้ โอเค ชั้นบนสุดท้าย เฮ้อ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อถูกแล้ว งงอะไร โอเค ฮึบ นี่นะคะ มันก็จะมีแบบ รูไว้ให้ตรงร่องนะคะ แน่นสนิท เสร็จแล้วเราก็จะเลือกว่า เอาที่แขวนกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยไว้ฝั่งไหน นี่อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็ อันนี้ฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวคำนวณก่อน ไว้ฝั่งนี้ละกัน เอ๊ะ งั้นอันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ ขอไปคำนวณก่อนว่าเราจะไปวางไว้ตรงไหนนะคะแต่ว่าอันนี้เอาไว้ฝั่งนี้นะเราก็จะปิดตรง จุกนะคะ จุกตรง เดี๋ยวก่อนนะแบบนี้ ตรงท้ายแบบนี้นะคะ โอเค มันก็จะมี4มุม อ๋ออันนี้ ก็อันนี้ ก็ อันนี้ โอเค เราก็ใส่ล้อนะคะนี่ มีล้อมาให้ด้วย ล้อมันก็ค่อนข้างที่จะใส่ง่ายนะคะ นี่ ล้อก็ไม่ต้องกดอะไรเยอะมาก ป๊าบอ่ะใช้ตรงนี้หน่อย โอเค ต่อมา ป๊าบอ่ะอันนี้ลงง่าย ป๊าบโอ้อันนี้แน่นนิดนึงเดี๋ยวจะต่อ โอเค เรียบร้อยโอ้ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเบิ้มไว้ตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะใส่ไว้ตรงไหน อันนี้เบิ้มสั่งมา125 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะ ลองดูนะ ใครชอบก็ลองไปสั่งดูไปแล้วบ๊ายบาย